สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับร้าน PS Motor ร้านรถมือ 2 คุณภาพดี ราคาเป็นกันเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องย้อมแมว มีบริการหลังการขายโดยช่างมีประสบการณ์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมารีวิว Honda Wave 125 ปี 2019 สีเทาคันนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ
เพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคนะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเจ้าตัว Honda Wave 125 ปี 2019 สีเทาคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ Honda Wave 125 เนี่ยเป็นรถ ยอดฮิตยอดนิยมของคนไทยมาช้านานแล้วนะครับ เป็นรถครอบครัวที่แบบตลาดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อขายยังไงราคาก็ไม่ตกแน่นอนนะครับ และที่สำคัญอะไหล่ของรถเจ้าตัวรถคันนี้ไม่แพงอีกด้วยนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ช่วงหน้าของตัวรถกันก่อนดีกว่านะครับ ก็คือโคมไฟนะครับ โคมไฟตัวนี้เนี่ยเป็นโคมไฟ LED แล้วนะครับ ซึ่งให้ความสว่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ ให้กับผู้ขับขี่เวลาในตอนกลางวันและเวลาตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับต่างจังหวัดนะครับ ตอนแถวที่ไม่มีไฟตามทางอย่างเงี้ยก็คือ ไฟ LED เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยมากกว่าหลอดไฟฮาโลเจนทั่วไปนะครับ ซึ่งให้ความสว่างน้อยกว่านะครับ โอเคเรามาดูจุดต่อไปกันดีกว่า ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยก็ยังเป็น หลอดไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับ ก็จะให้ความสว่างไม่เท่ากับหลอดไฟ LED ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับไฟ Daylight นะครับ ก็ยังเป็นหลอดอยู่นะครับ ยังไม่ใช่หลอด LED นะครับ โอเค เรามาดูที่จุดต่อไปกันดีกว่า ก็คือตัวโช้คนะครับ โช้คคันนี้เนี่ยเป็นโช้คแบบ telescopic นะครับ ราคาคันนี้ก็ไม่แพงมากนะครับ ราคาก็หาได้ตามร้านขายอะไหล่ทั่วไปเลยแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับโช้ค upside down ของพวก MT15 R15 พวกนี้นะครับ ราคาก็จะโดดขึ้นไปแพงกว่านี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดิสเบรกหน้านะครับ แล้วก็ดรัมเบรกหลังนะครับ ตรงนี้ port เป็น port Nissin 1 port นะครับ ยางตัวนี้เนี่ยจะเป็น ยางขนาด 70/90 นะครับ ดูเวลาดูนี่นะครับ 70/90 ขอบ 17 นะครับ คำว่า 70 เนี่ย 70 แปลว่าอะไร 70 คือ 70 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาของหน้ายางตรงนี้จะหนา 70 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ความกว้างของ ขอบยางตรงนี้ จะเป็น 90% ของ 70 นะครับ 90% ของ 70 มิลลิเมตรนะครับก็จะหนาประมาณนี้นะครับ ส่วนขอบ 17 เนี่ยขอบ 17 ก็คือเขาจะวัดจาก ล้อตรงนี้นะครับ แกนล้อตรงนี้ถึง ตรงนี้นะครับเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จะเป็นนิ้วนะครับนี้หน่วยจะเป็นนิ้วนะครับ 17 นิ้วนะครับวัดจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใครถามเรื่องยางเนี่ยว่า70/90 ขอบ 17 เนี่ยแปลว่าอะไรก็ตามนี้เลยนะครับผมอธิบายให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูจุดต่อไปกันดีกว่า เจ้าตัว Honda Wave 125 เนี้ยมีระบบ PGM-FI นะครับก็คือ หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยย่อมาจากโปรแกรม Fuel Injection นะครับก็คือเป็นระบบหัวฉีดแต่ว่าง่ายซึ่ง ข้อดีก็คือประหยัดน้ำมันกว่าระบบคาร์บูเรเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า มันมีเซ็นเซอร์สั่งงานครับเวลาไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะ ทำงานตาม ความเร็วในขณะนั้นๆซึ่ง คุณลักษณะแบบนี้ทำให้การบิดการเร่งต่างๆเนี้ยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่จุดต่อไปกันดีกว่าก็คือหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นระบบแบบอนาล็อกอยู่นะครับยังไม่ใช่แบบดิจิตอลก็คือจะมีเข็มบอก ความเร็วตรงนี้นะครับแล้วก็ เกียร์วัดน้ำมันตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเกียร์วน4เกียร์แล้วก็เกียร์ N นะครับจะเป็นเกียร์ว่าง คันนี้นะครับวิ่งไปแล้ว 9,774 กิโลนะครับ 9,774 กิโล ประกับแผ่นซ้ายนะครับก็จะมีตรงนี้ทั่วๆไปเลยนะครับตามมาตรฐานก็คือไฟสูงไฟต่ำแตร ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตรงนี้โอเค แล้วก็ ประกับแผ่นขวานะครับก็จะมี ตัวเบรกตรงนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวเบรกผมพูดตัวสตาร์ทนะครับตัวสตาร์ทตรงนี้แล้วก็ตัวเบรกจะเป็นเบรกมือตรงนี้นะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจระบบแบบล็อก2ชั้นนะครับซึ่งเราบิดเนี่ยอันนี้ล็อก1ชั้นใช่ไหมครับล็อก2ชั้นก็คือ เราสามารถปิดตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้ก็จะปิดตรงนี้นะครับก็จะเป็นล็อก2ชั้นนะครับเขาเรียกกุญแจแบบล็อก2ชั้นก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เวลาเปิดเบาะนะครับเวลาเปิดเบาะตรงนี้ เบาะเนี่ยหมุนไปตรงคำว่า seat นะครับตรงนี้ seat เนี่ยมันแปลว่าที่นั่งนะครับ push เนี่ยแปลว่าผลัก เราก็ต้องผลักไปอย่างนี้ปึ๊บโอเคผลักปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับมีเสียง ตรงนี้จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ สีดำหมดเลย ก็สวยงามนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายนะครับรถมือสอง ตรงนี้นะครับจะเป็นกล่อง U-Box นะครับ กล่อง U-Box สามารถใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบ1ใบเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเก็บเอกสารได้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับ เจ้าตัวนี้จะไม่เท่ากับ ไม่ใหญ่เท่าU-Box ของ PCX อย่างเงี้ยจะใหญ่มากๆเลยนะครับ จะจุของได้เยอะกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ในคลาส 125 cc เนี่ยรับรองไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปกันดีกว่า จุดตัวนี้นะครับจะเป็น ถังใส่น้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เปิดน้ำมันนะครับ ตัวนี้เนี่ยขนาดความจุของน้ำมันอยู่ที่ 5.4 ลิตรนะครับ รองรับน้ำมัน 91 95 แล้วก็ E20 นะครับ แต่ว่าน้ำมันที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็คือ 95 นะครับ เพราะว่ามันเป็นมิตรกับเครื่องมากกว่าน้ำมันรุ่นอื่นๆนะครับ โอเค ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ เรามาดูที่ช่วงท้ายของตัวรถกันดีกว่า ช่วงท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวายังเป็นไฟหลอดธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ไฟ LED นะครับ ก็จะให้ความสว่างน้อยกว่าหลอดไฟ LED นะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วขั้นต้นนะครับ ไฟท้ายก็ยังเป็นไฟหลอดเหมือนกันนะครับ โอเค โช้คหลังเนี่ย โช้คหลังจะต่างจากโช้คหน้า เพราะว่าโช้คหน้าเนี่ยจะเป็นโช้คแบบ telescopic นะครับ โช้คหลังจะเป็นโช้คแบบ unit swing นะครับ เป็นสปริงแบบนี้นะครับ บางคนไม่รู้นะครับ เรียกว่า โช้คสปริงนะครับ ไม่ใช่เขาเรียกว่าโช้ค unit swing นะครับ โช้ค unit swing จำไว้หน่อยเวลาไปซื้ออะไรเงี้ยก็บอกเขาที่ขอโช้ค unit swing 1คู่อย่างเงี้ยครับเวฟก็จะมี1คู่นะครับ ยางนะครับยางตัวนี้เนี่ยก็จะขนาด จะค่อนข้างจะใหญ่กว่ายางหน้านิดหน่อยนะเพราะว่า ยางขนาด 80/90 ขอบ 17 นะครับยางตัวนี้ ก็คือหน้ายางตรงนี้ ครับจะมีความหนาประมาณ 80 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ 90 ก็คือ 90% ของ 80 มิลลิเมตรเนี่ยก็จะเป็นขอบยางตรงนี้นะครับความกว้างของขอบยางเราจะประมาณนี้แต่ว่าขอบ 17 เนี้ยขอบ 17 ก็เหมือนกันเลยก็คือเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางครับระหว่างตรงนี้ไปถึง ขอบยางอีกฝั่งนู้นนะครับ ก็จะขอบ 17 นิ้วนะครับก็จะเรียกกันแบบนี้นะครับก็จะคือ ยางหลังเนี่ยจะมีหน้ายางที่ใหญ่กว่ายางหน้าประมาณ 10 มิลนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทกันดีกว่านะครับว่าเครื่องตัวนี้เป็นยังไงบ้างระบบเครื่องระบบไฟแล้วก็ระบบชุดสีต่างๆเนี้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทแล้วก็ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดกัน โอเค นี่นะครับ กดทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับค่อนข้างจะดีมากๆเลย เดี๋ยวเราดูระบบไฟก่อนนะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวซ้ายติดนะครับ แล้วก็ นี่ติดปกตินะครับ นี่ติดปกตินะไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟเลี้ยวขวา ปกตินะครับ โอเค แรงนะครับ ติดปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเครื่องกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะบิดคันเร่งตรงนี้นะครับแล้วเราไปดู ล้อหลังกันดีกว่า โอเคผมลืมเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งสักครู่นะ มา เครื่องเดิมๆเลยนะครับเครื่องเดิมๆเลย ปกติมากๆ ไม่มีควันขาวด้วยนะครับสวยจริงๆคันนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูขออนุญาตดับเครื่องสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดสีกันดีกว่าว่าชุดสีคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยผมให้ 95% เลยนะครับเพราะว่า ผมหาริ้วรอยแทบไม่เจอเลยนะครับแต่ว่าเผื่อไว้ 5% เผื่อท่านหาเจอนะครับแต่ว่าผม พยายามหาแล้วแต่หาไม่เจอจริงๆแต่ว่าเผื่อไว้ก่อน เผื่อมีก็เลยบอกไปเผื่อ 5% นะครับ อันนี้ไม่ใช่นี่แมงวันนะ นี่นะครับ ค่อนข้างสวยจริงๆนะครับไม่มีรอยล้มชนเลยนะครับ แมงวัน สวยจริงๆครับแบบ สวยมากอะครับผม คือ ไม่มีรอยเลยครับจริงๆ นี่นะครับสวยจริง โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเปิดราคาคันนี้เลยดีกว่า รถคันนี้นะครับ Honda Wave 125 ปี 2019 สีเทานะครับราคาอยู่ที่ 48,900 บาทนะครับ เฉพาะวันนี้นะครับผมแถมโปรโมชั่นไปเลยอีก 5 โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นแรกนะครับก็คือ ส่งฟรีทั่วกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงนะครับถ้าท่านอยู่ในเขตพวกนี้นะผมส่งให้ฟรีหมดเลยนะครับโปรโมชั่นที่2นะครับก็คือ โอนฟรีต่อภาษีฟรีต่อพรบฟรีนะครับสำหรับคนดูคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับท่านไม่ต้องห่วงเรื่องการโอนเรื่องการต่อภาษีเรื่องพรบเลยนะครับผมทำให้หมดเรียบร้อยเลยนะครับ โปรโมชั่นที่3นะครับก็คือมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบด้วยนะครับก่อนจะส่งมอบคันนี้ผมก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ท่านด้วยนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวเลยนะครับวิ่งไปได้อีก 3,000 โลแล้วท่านค่อยเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับ โปรโมชั่นที่4นะครับเดี๋ยวผมจะแถมหมวกให้ด้วยนะครับแถมหมวกกันน็อกให้ไปเลยอีก1ใบนะครับใครซื้อรถคันนี้นะครับในราคา 48,900 บาทนะครับผมจะแถมหมวกกันน็อกให้ไปเลยอีก1ใบนะครับโปรโมชั่นสุดท้ายนะครับก็คือเฉพาะคนดูคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับเฉพาะคนดูคลิปนี้ย้ำนะครับถ้าคนที่ทักมาหาผมเนี่ยแล้วต้องการซื้อคันนี้บอกด้วยนะครับว่า ดูมาจากคลิปนี้นะครับเฉพาะคนดูคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับผมจะแถมเงินให้ไปเลยอีก 1,000 บาทนะครับ ใครซื้อรถคันนี้นะครับในราคา 48,900 บาทเนี่ยผมจะแถมเงินให้ไปเลยอีก 1,000 บาทนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ